สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องNiNickนะครับผมและตอนนี้เราก็อยู่กันในช่วงแกะหนังสือหนังสือที่ผมจะเอามาแกะในครั้งนี้นั่นคือเรื่องนี้นะฮะ ตบนางเอกเลยได้ไหมคะนั่นเองนะครับผมนะก็จะเป็น นิยาย GL ของคนไทยแต่งนะครับผมเป็นนักเขียนไทยแต่งนะฮะคุณมิ้นท์นะฮะเช่นเคยนะครับผมนะเรียกได้ว่าน่าจะเป็นนักเขียนคนเดียวแล้วมั้งที่ผมแบบว่าหาแบบว่าเอาซื้อรูปเล่มนะครับผมนะปกตินิยายไทยเนี่ยส่วนมากผมจะ พูดอยู่บ่อยๆนะส่วนมากจะซื้อเป็นอีบุ๊กใช่ไหมฮะแต่ว่าคนนี้น่าจะเป็นคนเดียวเลยมั้งที่แบบว่าตามเก็บรูปเล่มนะฮะเดี๋ยวเรามาแกะดูกันดีกว่านะครับผมนะตามชื่อวิดีโอเลยนะฮะแกะนะครับผม ก็สำหรับวิดีโอตัวนี้นะครับผมไม่รู้ว่าพวกท่านจะสังเกตหรือเปล่านะครับว่าวิดีโอมันดูแปลกๆไป <laughs> นะครับผมนะพอดีเปลี่ยนของที่ใช้ถ่ายใหม่นะครับผมนะพอดีผมเปลี่ยนมือถือแล้ว นะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับ <laughs> ก็ต้องมารอดูผลกันนะครับผมเนี่ยจริงๆผมก็เคยมีแบบว่ามีถ่าย test อยู่บ้างนะครับผมนะ <laughs> ลอง test แบบลองตามโซเชียลอะไรพวกเนี้ยนะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันโอเคขึ้นหรือเปล่านะฮะนะต้องให้ท่านผู้ชมช่วยตัดสินนะครับ <laughs> เนาะ มานะผมนะที่แกะตัวกล่องนะครับผมนะซึ่งอันนี้ผมถ่ายเป็นแบบ60 frame rate นะครับผมนะก็ถือว่าทดสอบไปในตัวนะครับถ้าหากว่า60 frame rate เนี่ยมันโอเคนะครับผมก็หลังๆจากนี้ก็จะเป็นถ่าย60ยาวๆเลยนะครับผม แกะออกมานะครับ ก็ จะมีนะครับผมนะตัวเล่มนะครับผมแล้วทำไมอ๋อมันมีกระแทก2ชั้น <laughs> ตกใจทำไมมันมีซ้อนวะเราสั่งแค่เล่มเดียวนะทำไมมันมีซ้อนนี่เป็นงงเลย นะครับผม นะครับผมอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมนะการกระแทกใส่มาเฉยๆนะครับผมนะไม่ให้หนังสือมันกระทบอะไร นะฮะ กึ๊บ มานะครับอันนี้ของจริงแล้วนะครับผมตัวเล่มเล็กนะตัวเล่มค่อนข้างเล็กเลยนะฮะ นะค่อนข้างชื่นชอบนะฮะตัวเล่มเล็กมีแต่คนชอบเล่มแบบเล่มหนาๆใหญ่ๆเนาะแต่อันนี้ไม่ค่อยชอบนะฮะ <laughs> ชอบแบบเล่มเล็กๆแต่ว่า มีจำนวนหลายเล่มมากกว่านะครับผมมากกว่าแบบเล่มเดียวตูมเดียวอะ <laughs> นะครับผมนะเดี๋ยวค่อยๆแกะก่อนนะฮะ ว่าเป็นยังไงนะครับผมนะสำหรับรูปเล่มเรื่องนี้นะฮะ เรียบร้อยนะครับผมนะขออนุญาตแหกเลย <laughs> ขออนุญาตแหกออกนะครับผมมันจะได้เสร็จเร็วๆนะครับ นะแกะเสร็จเร็วๆนะฮะ นะครับผมแล้วก็อันนี้เรียกได้ว่าน่าจะเป็นของ standard เลยมั้งเนี่ยเพราะซื้อเรื่องก่อนหน้านี้ก็มีนะครับผมเนี่ยอันนี้นะเป็น QR code นะไปสแกน ซื้อของเขาได้นะฮะนี่นะกระต๊อบหมวกแม่มดนะฮะเนี่ยอันนี้ก็มีด้านหลัง QR code เหมือนกันนะครับผม แล้วก็สำหรับคนที่ pre เนาะเจ้าตัวเขาก็จะให้ตัวของ เขาเรียกว่าไง มันเรียกว่า clear card ไหมจะเรียกว่า clear card ก็พูดไม่เต็มปากนะ clear card ส่วนมากจะแบบโล่งๆไม่มีอะไรมากนะฮะ เดี๋ยวแกะก่อน แกะยังไงแล้วเนี่ย แต่จริงๆเห็นไอ้อันนี้แล้วเนี่ยแต่ว่าแกะไม่ออกนะฮะ ขออนุญาตใช้เล็บก็แล้วกันนะครับผมโอเคเรียบร้อยก็จะแกะได้ นี่นะครับผมมี clear card นะฮะ เนี่ยรูปเล็กๆนะครับผมมีตรงนี้นะครับ นี่แล้วก็จะมีเหมือนว่าเป็นแชทนะเนาะ นี่นะลูน่านะฮะทดสอบกล้องนะฮะเล่นครั้งแรกยังไม่ชินนะผมก็มีคนแบบว่ามาคอมเมนต์พวกนี้เนาะ นะครับผมเนาะ ก็จะเป็นพวกตัวละครหลักในเรื่องอะแหละ นะพวกแบบอะไรนะพวกดัชพวกเดย์อะไรพวกนี้นะครับผมนี่มาคอมเมนต์นะฮะ ผมนี่ก็จะเป็นตัวเล่มของนิยายเรื่องนี้นะครับผมนะเป็นนิยายไทยที่ค่อนข้างเล่มบางนะเล่มบางนะถ้าเทียบกับเรื่องอื่นๆที่ผมเคยเห็นมานะครับผมถือว่าค่อนข้างบางจับสบายมือดีนะครับผม เนาะอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังของเรื่องนี้นะครับผมราคา299 บาทนะครับผม เนาะมีแท็กมีติดแฮชแท็กด้วยนะฮะแล้วก็มีเนื้อเรื่องย่ออยู่ข้างหลังนะครับผมนะให้ได้อ่านกันว่าแบบตัวเรื่องมันเป็นอะไรยังไงเรื่องพวกนี้นะครับผมมากดโฟกัสใหม่ก่อนนะครับผม เนาะมือถือตัวใหม่ผมต้องแบบค่อยๆกดโฟกัสหน่อย <laughs> นะมันจะตามไม่ค่อยทันเท่าไหร่นะครับผมนี่อันนี้เป็นหน้าปกนะครับผมนะตัวละครเอกหลักของเรื่องนะ ก็จะมีหลักๆก็คือ เรียกว่าไงมันจะมีอยู่5ตัวนะผมนะแต่ตัวละครที่5ไม่โผล่หน้ามานะครับผมเป็นตัวพระเอกในเกมนะครับผมนะแต่ว่าหลักๆเราเน้นโฟกัสไปที่4คนนี้นะครับผมเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยขออนุญาตทำการแกะก่อนนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับผมสำหรับเรื่องนี้นะฮะ เดี๋ยว skip ไปเลย แกะออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับตัวของหน้าปกนิยายเรื่องนี้เนี่ยเขาจะเป็นปกแบบด้านนะครับผมนะปกแบบด้านเรียบเนียนนะครับผมนะเรื่องไหนใช้ปกด้านเราเชยชมนะครับผมนะเรื่องไหน มาปกแบบมันวาวหรือไม่นี่ระบ่นนะครับ <laughs> นะพอดีผมค่อนข้างเป็นคนชอบปกด้านนะรู้สึกว่ามันจับสบายมือไม่แบบไม่ติดนิ้วอ่ะมันจับง่ายๆเวลาไปอ่านดีนะส่วนมากนิยายไทยก็ใช้หน้าปก ด้านแบบนี้กันนะครับผมนะมีแค่แบบว่าพวกมังงะหรือว่า light novel ญี่ปุ่นอะไรพวกนี้มันชอบใช้บางเรื่องมันชอบใช้แบบว่าปกมันนะนี้ผมจะเกลียดมากนะฮะ <laughs> นั่นต้องถอดตลอดนะผมเวลาจะอ่านนะครับผม นี่นะครับ ดูหน้าปกใหม่นะครับผมหน้าปกเนี่ยก็จะโชว์พวกตัวละคร4ตัวหลักเนาะที่เราจะได้อ่านกันในเรื่องนะผมเนี่ยก็จะมีตัวของลูน่าเดย์ ลัชแล้วก็ ดอนนะครับผมนะที่ จะเป็น4ตัวละครหลักของเรื่องนี้นะผมนะจริงๆมีอีกตัวหนึ่งนะอย่างที่บอกไปนะครับผมนะแต่ว่านะเขาไม่ได้ขึ้นปหน้าปกนะครับผม <laughs> นะแต่ว่าในเรื่องหลักๆเราจะได้อ่านเนี่ยครับเนี่ยคนนี้เป็นหลักนะครับผมลูน่านะฮะ เปิดเข้ามาข้างในปั๊บนะครับผมนะก็ เป็นรูปเดียวกันนะครับผมนะเป็นรูปเดียวกันนะครับผมนะไม่มีอะไรมากมายมากกว่านี้นะครับผมแล้วก็รู้สึกเนี่ยเหมือนผมเห็นรอยหยักนะครับผมนะครับผมนะแถมโปสการ์ดมาด้วยนะครับผมเนาะนะโปสการ์ดก็เป็นรูปเดียวกันกับ ตัวของหน้าปกข้างนอกเลยนะครับผมเนาะเก็บไว้สวยๆนะครับผมนะไว้ดูเล่นนะฮะ ก็รู้สึกที่คั่นจะไม่มีมั้งแปลกดีเหมือนกันนะครับผมนะรู้สึกว่าเรื่องก่อนหน้านี้แถมเลยนะที่คั่นรู้สึกว่าน่าจะแถมนะแต่เรื่องนี้ไม่ให้นะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรนะผมในที่คั่นนี้ล้นบ้านแล้วนะฮะ เปิดเข้ามาก็จะเป็นตัวของคำนำนะครับผมเนาะแล้วก็บอกเครดิตนะครับผมว่าใครวาดรูปใครออกแบบปกแล้วพวกนี้นะฮะเอ๊ะเหมือนผมจะเห็นร่องอีก คิดไปเองหรือเปล่า ไม่มีอะไรไม่มีอะไร <laughs> เนี่ยมันเห็นร่องเหมือนจะมีอะไรคั่นอีกเพิ่ม คิดไปเองจริงด้วย ไม่มีอะไรแล้วเนี่ย อ้าวนี่ไง <laughs> นี่เราเล่นซ่อนแอบกันเหรอก็ว่าอยู่แปลกๆไม่แถมที่คั่นได้ไงนะครับผมที่คั่นอยู่ไอ้ร่องนี้ หาไม่เห็น <laughs> นะผมมีที่คั่นนะผมนะสรุปนะฮะที่คั่นก็เป็นรูปตัวของนะตัวเอกหลักที่เราได้อ่านนะผมนะลูน่านะฮะ ลูน่านะครับ ทำไมต้องออกเสียงลูน่าอย่างนั้นด้วย นะผมนะเสียงแบบไกอาร์เมมรี่ดับเบิลนะฮะ นะครับผมมาดูกันนะครับผมนะจำนวน บทนะครับผมนะที่จะได้อ่านกันนะผมนะแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเขาแทนที่คำว่าบทเป็นว่าตบนะครับผมนะเพราะตัวละครเอกหลักเขาตบหน้านางเอกนะครับ ก็จำนวนบทที่มีให้อ่านเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด10จะอะไรเงี้ยมี20บทนะครับผมนะมีบทพิเศษอีก3แล้วก็ภาพแถมตอนท้ายนะครับผมภาพแถมตอนท้ายนี่สปอยไหมเนี่ย <laughs> เปิดดูจะเป็นอะไรไหมเนี่ย นะ แต่เอาไว้ก่อนนะครับผมเราดูไปข้างหน้าก่อน ช่วย นะครับผมนี่เนี่ยเขาก็จะมีบอกด้วยนะครับผมเนี่ยตัวละครหลักในเรื่องนะครับผมนี่ลูน่าเด ดอนแล้วก็ ดัสนะครับผม นะครับผมมีติดแท็กด้วยว่าแบบเนี่ยในเรื่องเนี่ยจะมีอะไรนะมีแบบความรุนแรงมีการล้างสมอง ปลูกฝังความคิดเพื่อควบคุมการค้าอวัยวะนะครับผมนะบอกเลยว่าเรื่องนี้นี่ค้ากันค่อนข้างเยอะนะครับผมนะ เกมจีบสาวไม่ <laughs> แต่เกมขายไตนี่ใช่แน่นอนนะฮะ นี่ก็จะมี ประมาณนี้เนาะ นะครับผมขอดูรูปหน่อยขอดูรูปหน่อย ในส่วนของภาพแถมตอนท้ายนะครับผมรูปด้านซ้ายรู้สึกว่าจะเป็นรูปโปรโมทนะครับผมนะคือโพสตามโซเชียลพวกนี้นะครับผมส่วน ตรงรูปด้านขวาเนี่ยจะเป็น dialogue ช่วงหนึ่งของตัวละครหลักนะครับผมนะเอามาใส่นะครับผมอย่างนี้นะฮะ นี่ นะครับผมแต่ว่าเรื่องนี้เรื่องเล่นเร็วจบนะครับผมนะก็คือซื้อมาทีเดียวจบเลยนะผมเนื้อหาไม่ได้ยาวมากแล้วก็ น่าจะค่อนข้างเคลียร์แหละนะ <laughs> คือส่วนมากนิยายไทยส่วนมากเขาจะค่อนข้างแบบเล่มเดียวจบเล่มเดียวจบแล้วมันเคลียร์นะครับผมนะเรื่องนี้ก็น่าจะเช่นกันก็สำหรับตัวเรื่องนะครับผมนะของนิยายเรื่องนี้นะก็จะเล่าไปที่ตัวของลูน่านะครับผมในตัวละครเอกหลักคนนี้นะครับผมที่เราจะได้อ่านตลอดเรื่องนะครับผม ซึ่งตัวละครหลักทั้งเรื่องเนี่ยเหล่านี้เนี่ยคือเขาเป็นตัวละครที่อยู่ในเกมนะครับผมนะซึ่งในเกมที่พวกเธออยู่เนี่ยมันจะเป็นเกมจีบสาวที่มีพระเอกนะครับผมนะซึ่งพระเอกเนี่ยมันคือ player นะผมนะตัวคนเล่นนะครับผม แต่ว่า ใน route ครั้งนี้นะครับผมใน route ตัวเรื่องที่มันเล่าเนี่ยก็คือตัวของ player เนี่ยเขายัดโปรแกรมโกงใส่เข้าไปในตัวเกมเยอะมากเกินไปก็คือเอาง่ายคือโกง stat เยอะเกินไปจนแบบเกมมันเพี้ยนเกมมัน bug เกิด bug นะครับผมเลยทำให้ตัวละครในเกมบางตัวเนี่ยเหมือนกับว่าเกิดหลุดจากการควบคุมนะครับผมก็คือจะเป็นตัวละครที่หลุดไม่ทำตามบทก็คือไม่ถูกทำตามสคริปต์ที่ถูกวางเอาไว้นะครับผมนะซึ่งตัวของลูน่าก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับผมนะที่หลุดออกมานะครับผมนะซึ่งบทของเธอเนี่ยเรียกได้ว่าเป็น feel เหมือนนางอิจฉาแล้วกันนะผมเนี่ยตัวละคร3ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นเหมือนนางเอกของเกมนะผมนะส่วนตัวลูน่าเนี่ยคือจะเป็นตัวรองนะครับผมเป็นตัวรองที่แบบว่าเป็นเหมือนส่วนหนึ่งนะครับผมในที่แบบว่า ต้องมาตายต้องมาตายในช่วงหนึ่งของเกมนะผมเพื่อจะทำให้เนื้อเรื่องเนี่ยมันดำเนินต่อไปได้นะครับผมนะไม่ว่าตัวละครเอกเนี่ยเขาจะ ไปคู่กับผู้หญิงคนไหนเนี่ยก็คือจะต้องมาจบที่ตัวของลูน่าตายแล้วค่อยดำเนินเรื่องไปต่อได้นะผมนะไม่ว่าจะไปหา route ตัวของเดย์นะครับผมนะลูน่าก็ต้องตายไปหา route ของดัสลูน่าก็ต้องตายนะผมไปหา route ของดอนเนี่ยลูน่าก็ต้องตายเอาง่ายคือไป route ไหนตายตลอดนะครับผมนะซึ่งในครั้งนี้เนี่ยลูน่าก็เกิดความรู้สึกว่าเอ้ยเธอเนี่ยอยากจะหลุด จาก loop นี้แหละก็คือเอาง่ายคือไม่อยากตายแล้วนะครับผมนะซึ่งด้วยความที่เธอนั้นเนี่ยหลุดจากการควบคุมแล้วนะครับผมนะเธอก็เลยพยายามที่จะหาวิธีนะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้ route ปัจจุบันตอนเนี้ย ของเธอเนี่ยจะต้องตายอีกรอบนะครับผมนะนี่ก็จะเป็นเนื้อหาหลักๆนะครับผมนะที่เราจะได้อ่านกันในเรื่องนี้นะครับผม ก็สำหรับตัวเรื่องนี้เนี่ยผมอาจจะพูดถึงเนื้อหาไม่ได้มากสักเท่าไหร่เพราะว่าเคยอ่านในรีดอะไรนะครับผมนะ <laughs> ไม่พูดรีดอะไรด้วยนะผมพูดรีดอะไร <laughs> มัน feeling มันเหมือนประโยคคำถามนี่เหมือนประมาณว่ากำลังอ่านอะไรอยู่พวกเนี้ย ผมอ่านในรีดอะไรเนี่ยก็มันจะคือผมอ่านไปแล้วประมาณ4บทนะครับผมแล้วก็เลยอาจจะพูดตัวของเนื้อหา แนวเรื่องอะไรมากไม่ได้สักเท่าไหร่นะครับผมนะ <laughs> อ่านมาแค่4บทนะครับผมก็จุดความสนุกของเรื่องนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ตรงที่เราจะต้องมาอ่านลูน่านะครับว่าคุณเธอเนี่ยจะหาวิธีในการแก้รูทของตัวเองยังไงนะผมนะอย่างที่รู้กันนะคือนางเนี่ยจะต้องตายอยู่ตลอดนะครับผมนะเราก็จะเห็นแบบวิธีสารพัดต่างๆนะครับผมนะที่คุณเธอเนี่ยพยายามที่จะหามาแก้ นะครับผมนะแต่ว่าเธอนั้นเนี่ยจะต้องแก้โดยที่ตัวของพระเอกนะไม่รู้นะครับผมหรือว่าตัวของ player นั้นเนี่ยไม่รู้นะครับผมเพราะว่าหากว่า player รู้สึกว่าแบบเอ๊ะเกมมันดูแบบมีปัญหาอะไรก็ reset เกมอะไรพวกนี้นะครับผมนะ feeling ก็เหมือนกับแบบพวกเราเล่นเกมปกติทั่วไปแล้วแบบตัวละครติด bug จมดินหรือว่าตัวละครไม่ทำตามสคริปต์อะไรพวกนี้นะผมนะตามแบบว่า common sense ของ player ปกติก็คือจะออกเกมเข้าใหม่ใช่ไหมครับผมเพื่อเป็นการแบบว่า reset พวก โปรแกรมต่างๆข้างในเกมนะครับผมนะ feeling ในเรื่องนี้ก็จะเป็นเหมือนกันนะครับผมนะแต่ว่าตัวของลูน่านั้นเนี่ยจะพยายามแบบทำตัวให้แบบว่า เนียนนะครับก็คือทนเธอเนี่ยจะพยายามแบบว่า พยายามแก้ตัวของแบบ route ของตัวเองไปด้วยแล้วก็ในอีกขณะหนึ่งเนี่ยคุณเธอก็ต้องกลับมาแบบทำตามสคริปต์เนาะเพื่อไม่ให้แบบว่า player สงสัยว่าแบบเอ๊ะมันมีอะไรแปลกผิดแปลกไปอะไรพวกนี้นะครับผมตอนนี้จะเป็นจุดความสนุกหลักๆของเรื่องนี้เลยนะครับผมว่าแบบเอ๊ะคุณเธอนั้นเนี่ย จะแบบว่าจะหลุดแตกไหมนะว่าแบบเอพระเอกเขาจะจับได้หรือเปล่าอะไรพวกนี้นะผมแล้วก็จะแบบว่าคุณเธอเนี่ยก็จะมีวิธีการแก้อะไรหลายๆแบบเนาะนะครับผมนะหนึ่งในนั้นก็จะมีในเรื่องของการใช้ bug นะครับผมหรือใช้ช่องโหว่ของเกมนะครับผมนะคุณเธอนี่คือ ในช่วงที่ผมอ่าน4บทแรกเนี่ยเรียกว่าเป็นของหากินหลักเธอเลยนะครับผมนะก็ที่แบบเด่นๆเลยนะก็จะมีเรื่องของการปั๊มของนะครับผมนะไอ้เรื่องปั๊มของในเกมไหนมันก็ส่วนมากก็จะมีกันหมดนะฮะคุณเธอเนี่ย ใช้วิธีการปั๊มของนะครับผมนะด้วยความที่ character ของลูน่าเนี่ยเป็นตัวละครที่แบบไม่ค่อยมีเงินนะฮะเธอนั้นเนี่ยต้องหาวิธีมาปั๊มเงินแล้วพวกนี้นะผมนะก็คือ ตัวเธอนั้นเนี่ยมีแบบช่องโหว่นะคือเหมือนกับว่า ผู้พัฒนาไม่ได้แก้ระบบเธอแล้วเนี่ยเลยทำให้เธอนั้นเนี่ย สามารถแบบ อะไรว่าไงล่ะ รีร่างกายตัวเองได้ตลอดนะครับผมนะสามารถแบบ spawn ร่างกายของเธอกลับมาได้อย่างสมมติแบบขายไตไปแล้วอ่ะไตก็จะกลับมาเรื่อยๆอย่างนี้นะครับผมนะเธอนั้นเนี่ย <laughs> ก็คือเรียกว่าของหากินหลักเลยก็คือแบบไปขายไตกันแบบว่าเล่นอ่ะผมคิดว่าไอ้มุกขายไตเนี่ยน่าจะเล่นกันทั้งเล่มเลยมั้งเนี่ย <laughs> นะผมนะมีแววนะครับผมมีแววอะไรประมาณนี้นะครับผมเนี่ยก็คือมันเนี่ยมันจะสนุกตรงนี้แหละครับผมนะตรงที่ว่าเธอเนี่ย ก็จะแบบใช้ช่องโหว่ในการแก้ทางแล้วก็ต้องพยายามไม่ให้ตัวเอกจับได้พวกนี้นะครับผมนะแล้วก็จะมีแบบเนี่ยพวกสามนางเอกเนี่ยมาคอยเสริมตัวของเนื้อหาด้วยนะครับผมนะแต่ว่าผมอ่านมาแล้ว4บทนะครับผมนะก็เรียกได้ว่ามีนางเอก นะผมบางตัวบางคนนะครับผมนะที่แบบว่ามาช่วยตัวของลูน่านะผมนะตามในเรื่องนี่คือพวกนางเอก3คนนี้เนี่ยก็คือตามสคริปต์เนี่ยเรียกได้ว่าเกลียดขี้หน้า <laughs> เกลียดขี้หน้าลูน่ามากนะผมแต่ว่าผมอ่านมาแล้วประมาณ4บทก็จะมีแบบว่าเฮ้ยนางเอกบางคนเนี่ย เริ่มมาช่วยแล้วนะครับผมนะแต่ว่ามาช่วยได้ยังไงก็ไปอ่านกันนะครับผมนะส่วนไอ้เรื่องตบนางเอกได้เลยไหมเนี่ยก็คือ มันจะมีการตบอยู่ก็คือลูน่าเนี่ยจะมีความสามารถในการตบอยู่นะผมแต่ว่าการตบของเธอเนี่ยสามารถทำอะไรได้นะผมนะเอาเป็นว่าเข้าไปอ่านกันนะครับผมนะแต่ว่าเรียกได้ว่าค่อนข้างตบบ่อยระดับหนึ่งเลย <laughs> นะตามชื่อเรื่องเลยนะครับผมเนาะก็ผมอ่านมาแล้ว4บทน่าจะตบไปวันกี่ครั้งแล้วนะ น่าจะครั้งเดียวมั้งถ้าจำไม่ผิดนะผมแต่ว่าคิดว่าหลังๆน่าจะมีตบเรื่อยๆนะครับผมนะตามชื่อเรื่องนะครับผมนะเรื่องนี้เนี่ยเรียกได้ว่าน่าจะเป็นเรื่องของนักเขียนคนนี้นะครับผมที่อ่านเข้าใจง่ายมากที่สุดแล้วนะครับคุณมิ้นนะครับ <laughs> ก็ ถ้าเป็นเรื่องอื่นๆก่อนหน้าไม่ว่าจะเป็นแบบ มีฉันเต็มไปหมดของสุนัขตัวโปรดเทพองค์นั้นปล่อยวิญญาณข้าไปเถิดเนี่ยคือเรื่องก่อนหน้านั้นอ่ะคือ ผมอ่านแล้วรู้สึกว่ามันจะเข้าใจยากกว่าเรื่องนี้นะครับผมและเรื่องนี้ค่อนข้างเข้าใจง่ายก็คือผมอ่านค่อนข้างลื่นไหลเอาง่ายๆคือเรื่องก่อนๆใช่ไหมสมมติว่าผมอ่านมาปานเนี่ยแล้วก็แบบเอ๊ะก่อนหน้านี้ไม่เก็ตว่าต้องแบบเปิดย้อนเงี้ยเปิดย้อนมาอ่านซ้ำแล้วพอมาถึงตรงเดิมปุ๊บก็แบบยังไม่เข้าใจอีก ก็ย้อนกลับไปอีก แล้วก็มาอ่านใหม่แล้วก็มาอย่างนี้นะผมนะ เรื่องก่อนหน้านั้นจะเป็นอย่างนี้บ่อยมากแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยแทบจะไม่เป็นเลยนะครับผมเรื่องนี้นี่คือแบบมีย้อนแค่ครั้งเดียวเลยคือแบบเอ๊ะไม่ค่อยเก็ตกับระบบตรงนี้ ลองย้อนกลับไปหน่อยลองมาซ้ำทีนึงแล้วค่อยกลับมาที่เดิมเข้าใจแล้วไปต่อนะครับผมนะคือเรื่องนี้เนี่ยเนื้อหาค่อนข้างเข้าใจง่ายสุดแหละเท่าที่ผมอ่านมานะผมของที่เจ้าตัวเขาเขียนอาจจะเป็นเพราะว่าตรรกะแบบเกมก็ได้มั้ง <laughs> คือมันมีตรรกะความเป็นเกมอะไรบางอย่างอะไรพวกนี้ด้วยความที่ผมค่อนข้างเป็นคนเล่นเกมค่อนข้างเยอะเนาะเวลาเขาบรรยายเกี่ยวกับแบบพวกปัญหาของเกมอะไรพวกนี้ก็เลยอะไรพอค่อนข้างเข้าใจง่ายสำหรับผมนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับวิดีโอแกะในครั้งนี้นะผมอาจจะ พูดอะไร ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะเพราะว่าอ่านมันนิดเดียวจริงๆนะครับผมนะก็สมชื่อกับวิดีโอแกะนะส่วนมากวิดีโอแกะผมก็จะแบบมาแหกหนังสือดูเป็นหลักเฉยๆเนาะส่วนมากพวกเนื้อหาจะไม่ค่อยพูดถึงเท่าไหร่นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับตัวของวิดีโอแกะเรื่องนี้นะผมไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอถัดไปฮะ มาที่ว่าแน่ยอมแพ้กับราเพราะว่าลาไปก่อนบายบายครับผมแย่